ในสุภาษิตบทที่3ข้อที่7อย่าคิดว่าตนมีปัญญาจงยำเกรงพระยาเวห์และจงหันจากความชั่วร้ายในฉบับ1971ว่าอย่าคิดว่าตนฉลาดไม่มีคนฉลาดคนใดในโลกเย่อหยิ่งยโสอีกครั้งนะครับไม่มีคนฉลาดคนใดในโลกเย่อหยิ่งยโสคือคนที่โอ้โหสมองปราดเปรื่องหรือได้รางวัลโนเบลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เย่อหยิ่งยโสเนี่ยพระคัมภีร์เรียกคนเหล่านั้นว่าคนโง่ดังนั้นไม่จำเป็นว่ามนุษย์คนนั้นจะคำนวณเร็วแค่ไหนหรืออะไรยังไงหรือวางแผนแยบยลแค่ไหนแต่ถ้าใครก็ตามที่เย่อหยิ่งยโสพระคัมภีร์เรียกคนนั้นว่าอันนี้ไม่ได้ฉลาดเลยช่างโง่เขลาเหลือเกินในสุภาษิตบทที่3ข้อที่7จึงแนะนำเราว่าอย่าคิดว่าตนฉลาดหรือมีปัญญาแต่ทำสิ่งหนึ่งคือจงยำเกรงพระเจ้าคนที่อวดฉลาดไม่ฟังคำแนะนำในที่สุดแล้วเขาจะพบกับสิ่งชั่วร้ายข้อนี้ไงบอกว่าอย่าคิดว่าตนฉลาดแต่ว่ายำเกรงพระเจ้าฟังคำแนะนำจากพระเจ้าแล้วจะพ้นจากสิ่งชั่วร้ายได้แต่คนที่ฉันเก่งฉันฉลาดฉันฉลาดพอแล้วไม่ฟังคำแนะนำจากพระเจ้าไม่ยำเกรงพระเจ้าในที่สุดเขาจะตกไปสู่ความชั่วร้ายอย่าคิดว่าตนฉลาดหมายความว่าแบบนี้จริงๆเราก็ฉลาดนะก็ฉลาดได้ก็ฉลาดก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าประทานให้แต่อย่าคิดว่าตนมีปัญญาหรือฉลาดหมายความว่าอย่าคิดว่าสติปัญญาของตนหรือความฉลาดของตนเพียงพอในการเผชิญสถานการณ์ในครั้งนี้ไม่รู้หรอกว่าเราฉลาดแค่ไหนเราจะ IQ 120 180 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าไม่ว่า IQ สูงขนาดไหนพระคัมภีร์ตอนนี้เตือนว่า IQ ของคุณเนี่ยไม่ว่ามันจะสูงเท่าไหร่ก็ตามมันไม่เพียงพอในการเผชิญกับสถานการณ์ในครั้งนี้ แต่จงแสวงหาปัญญาจากพระเจ้าเพราะว่าปัญญาจากพระเจ้านั่นแหละทำให้เรามีปัญญาเพียงพอที่จะเผชิญกับสถานการณ์ครั้งนี้อย่างดีที่สุดอย่างถวายเกียรติแด่พระเจ้าและอย่างเป็นพรสำหรับตัวเราสำหรับคนรอบข้างและสำหรับอนาคตดังนั้นเมื่อเราเผชิญกับเหตุการณ์ที่กำลังเจอทีนี้ไม่ใช่ด้วยสติปัญญาของเราละแต่ด้วยความยำเกรงพระเจ้าอย่าคิดว่าตนฉลาดแต่จงยำเกรงพระเจ้าใช่ไหมก็คือว่าเมื่อเราเผชิญกับเหตุการณ์นี้เนี่ยด้วยความยำเกรงพระเจ้าในสถานการณ์นี้แล้วเราจะเห็นว่าทางไหนเนี่ยมันเป็นทางที่อันตรายคนฉลาดจะมองไม่เห็นนะแต่เมื่อเรามองหนทางด้วยความเกรงกลัวพระเจ้าเกรงใจพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเฮ้ยทางนี้มันอันตรายนี่ว่าทำไมไม่มีใครเคยเห็นคนอื่นไม่เห็นเลยแต่ฉันเห็นชัดเจนนี่มันทางอันตรายเราจะรู้และเราสามารถหลีกพ้นจากสิ่งชั่วร้ายได้แล้วก็เมื่อเห็นแล้วพระคัมภีร์บอกว่าจงหันเสียจากความชั่วบางคนเนี่ยทำไป2วลีวลีที่3ไม่ได้ทำก็ตายเหมือนกันนะ ก็คือวลีแรกก็คือว่าอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดที่สามารถรอดพ้นกับดักของมารซาตานเผชิญกับเหตุการณ์นี้ได้โอเคไม่คิดจงยำเกรงพระเจ้าโอ้มองทุกอย่างด้วยความยำเกรงพระเจ้าในที่สุดฉันก็เห็นแล้วไอ้นี่มันทางอันตรายแต่ปรากฏว่าฉันก็เดินต่อไปในทางอันตรายนั้นในที่สุดจะตกไปในสิ่งชั่วร้ายนั้นดังนั้นต้องทำ3อย่างนะอย่าคิดว่าตนฉลาดยำเกรงพระเจ้าแล้วก็พอด้วยความยำเกรงพระเจ้าพอเห็นสิ่งหนทางที่ชั่วร้ายเนี่ยจงเดินหนีออกมาอย่าเดินไปในเส้นทางนั้นสรุปว่าในข้อนี้แนะนำเราว่าอย่าคิดว่าตนเองฉลาดพอที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ตรงกันข้ามให้เรารู้ว่าพระเจ้ามีปัญญาสามารถประทานปัญญาอย่างเพียงพอให้กับเราในการเผชิญกับเหตุการณ์นี้ได้ดังนั้นปัญญาจากพระเจ้ามาจากความยำเกรงพระเจ้าด้วยเหตุนี้เราจงยำเกรงพระเจ้าในเหตุการณ์นี้เอ๊ะฉันจะยำเกรงพระเจ้าในเหตุการณ์นี้ได้อย่างไรแล้วเราจะสามารถเผชิญกับเหตุการณ์นั้นได้แล้วด้วยความยำเกรงพระเจ้านี่เองนอกจากเราจะเผชิญกับเหตุการณ์นั้นได้แล้วเราจะสามารถมองกับดักของความชั่วร้ายออกเราจะเห็นเลยว่าตรงนี้มันกับดักของความชั่วกับดักของความชั่วเฮ้ยเดินไม่ได้เดิน2ก้าวตกนะอีเดิน3ก้าวอันตรายนะต้องเดินตรงไปทางนี้แล้วเมื่อเราพบแล้วพระคัมภีร์แนะนำว่าจงรีบหนีออกมาแล้วจะปลอดภัยในการเผชิญกับเหตุการณ์ที่เรากำลังเจออยู่ในวันนี้จงยอมรับว่าพระเจ้าเท่านั้นสามารถนำทางเราให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้อย่างงดงามปลอดภัยและก็เป็นพระพรเราอาจจะเก่งฉลาดชำนาญในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แต่ว่าถ้าเราทำสิ่งนั้นด้วยความยำเกรงพระเจ้าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่ได้ออกมาแค่ผลดีวันนี้เท่านั้นผลที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นพระพรยิ่งใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายในการทำงานเราอาจจะทำงานสำเร็จแต่ในการทำงานแบบยำเกรงพระเจ้าเนี่ยนอกจากสำเร็จแล้วการทำงานระหว่างทางของเราเนี่ยจะกลายเป็นพรมีการช่วยเหลือคนอื่นมีการเตรียมบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นเป็นพรในอนาคตอีกซึ่งความฉลาดของมนุษย์ทำแบบนี้ไม่ได้แต่ความยำเกรงพระเจ้าจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ดังนั้นพี่น้องครับอย่าคิดว่าตนฉลาดจงยำเกรงพระเจ้าและพอเห็นว่าอันไหนเป็นสิ่งชั่วร้ายจงรีบหันออกมาเสียจากทางชั่วร้ายนั้น